สวัสดีครับผมหม่อมถนัดแดกนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ปอการยาง ร้านของเฮียป๊อก วันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไปกินข้าวที่ไหน เฮียป๊อกเชิญมากินข้าวที่บ้าน หลังจากที่ผมต้องรอรถยังซ่อมไม่เสร็จนะครับ เป็นเย็นของ ของวันที่สองแล้วที่เราต้องรอรถอยู่ที่ชุมพร ก็ยังดีกว่าแดกข้าวลิง เฮียป๊อกเขาบอกว่าวันนี้เขาอยากจะเลี้ยงข้าวผมที่บ้านเขาก็เลยมาที่ร้านเขาเลย เขาก็ไปรับมาที่โรงแรมเฮียป๊อกดูแลผมดีมากนะครับ แล้วก็เตรียมเมนูพิเศษไว้ให้เราด้วย อ่าอันนี้ใช่ไหมครับอ้าวเฮ้ยนี่นี่นี่มันอะไรเนี่ยฮะเฮียป๊อกเลี้ยงเงี้ย
นี่ เอฟ ซี ตัวจริง
อ่ะสวัสดีครับ
เอฟซีหม่อมตัวจริงเลยเนี่ย
อ่านี่ลูกเฮียป๊อกใช่ไหมอ่าแล้วนี่เลี้ยงเงี้ยเหรอเนี่ยเฮียป๊อกเลี้ยงเงี้ยเหรอเนี่ยชวนมาที่บ้านเนี่ยให้มากินเงี้ยเหรอ
ครับ เห็นหม่อมกินแต่ข้าวแกงกูเบื่อ
โอ้โห โอ้โหไม่ชวนไม่ต้องชวนกูมาก็ได้ครับเฮียครับโอ้เลี้ยงงี้เลยเหรอแล้วพวกมึงแดกไม่เรียกกูกันเลยเหรอหมดแล้วเนี่ยมีชิ้นเดียวเออดีมากอ้าวแดกไม่ชวนกูด้วยเออกูเดินเข้าครัวเล่นดีกว่านี่ในครัวเฮียป๊อกแอบแอบมีเซอร์ไพรส์นี่หว่าเนี่ยนี่คือพริกแกงพริกแกงโอ้ยแล้วก็นี่อะไรวะเนี่ยเฮ้ยนี่เนื้ออะไรวะเนี่ยไม่รู้นะครับผมไม่รู้ว่าเนื้ออะไรอันนี้เดี๋ยวต้องรอถามอันนี้น่าจะเป็นไก่แล้วก็นี่ด้วยมีสามอย่างมีใบยี่หร่าโอ้โหพริกแห้งพริกไทยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮียป๊อกเขาเตรียมอะไรไว้ให้เราวะเซอร์ไพรส์อีกแล้วอ้าวเดี๋ยวรอดูรอดูเดี๋ยวทำกันดูเลยโอ้ยเห็นแล้วก็แสบปากแล้วเนี่ยเออปากเจอแน่นอนวันนี้กู
ก็จะมี
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นเป็นภรรยาเฮียป๊อกนะครับชื่อพี่อะไรครับ
สวัสดีค่ะชื่อหญิงค่ะ
พี่หญิงพี่หญิงเดี๋ยวพี่หญิงจะเป็นแม่ครัวมื้อนี้ให้กับเรานะครับ
อันนี้จะเป็นแกงเลียงใบเหลียงนะคะ
ใส่อะไรเนี่ย
ทางใต้ อันนี้ใส่กะปิ แล้วก็
เฮ้ยทำไมกะปิมันไม่สี
อ่ากะปิทางใต้จะไม่ดำ
เออ
ค่ะ
เออนะ
กะปิทางใต้จะไม่ดำ
อันนี้เขาจะใช้ทำจากเคยป่ะ
อ่าใช่ค่ะ
เออเคยก็คือกุ้งตัวเล็กๆอ่ะ
อ่ากุ้งเคยตัวเล็กๆฝอยๆ
อืม อืมอ่าใส่กะปิ
ใส่กะปิใส่เกลือ
เกลือหน่อยนึง
แล้วเดี๋ยวมันจะหวานจากผักเอง
จะจะมีใบเหลียงด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
อันนี้คือใบเหลียง
ใบเหลียงใบเหลียงอ๋อครับใบเหลียงนี่ทางใต้นิยมกันนะเราจะมาผัดไข่เหรอ
ผัดไข่ก็ได้ต้มก็ได้แล้วก็
อันนี้เราทำอะไรเราเอามาแช่ก่อนเหรอ
แกง อ๋ออันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ
ล้างแล้วแล้วคือไอเนี้ยน้ำเนี่ยทำอะไร
น้ำนี้เดี๋ยวต้มพอต้มเดือดเสร็จปุ๊บก็เอาใบเหลียงใส่
อ๋อ
แค่นี้ค่ะ
อ๋อเป็นเทคนิคอ๋อ
ค่ะ
ใส่เกลือหน่อยใส่กะปิหน่อย
แต่ว่า เอ่อมันจะหวานออกหวานนิดๆจากผักอยู่แล้วเพราะว่าผักมันสดไงคะ
อืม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  โอเค
อันนี้เป็นต้มจับฉ่าย
มาดู อ๋อ มีจับฉ่ายแล้ว อ๋อ นี่ทำไว้แล้วนะครับ นี่เหมือนนี้
จับฉ่ายต้องเคี่ยวถ้าไม่เคี่ยวมันไม่อร่อย
โอ้ โอ้
มันไม่เข้าเนื้อ
โอเค โอเค นี่มาบุกบ้านเฮียเขาเลยนี่ <laughs> มีเลี้ยงไก่ด้วย อ๋อ อ้าว เดี๋ยวไปดูเมนูอื่น เอาอะไรก่อน อันนี้อะไรน้ำ <laughs> อันนี้เนื้อ
อ่า
เนื้ออะไร เนื้อพิเศษแล้วกัน
เนื้อพิเศษ
อ่า อันนี้ก็เป็นไก่
อ่าอันนี้ไก่ไก่ไม่มีบัตร
ไก่ปลา ไก่ ไก่ป่าที่เข้ามาเลี้ยง อ่า ไก่ไม่มีบัตรอะไร
<laughs> ไก่เถื่อนเงี้ยค่ะ
โอเค อ่า อันนี้ก็เป็นเนื้อพิเศษอีกอันหนึ่งอ้าว
ถั่วอยู่ด้านนอก
ลุย เออ เปิด โอ้ ผัดพร้อมกันเลยเหรอ่ะ
ได้ค่ะ
สุดยอด อะไรนะ
ต้องผัดให้มันหมดสาบของมันก่อน
ของเนื้อพิเศษเนี่ยนะ
ค่ะ
ต้องผัดให้หมดสาบ อันนี้ใส่อะไร น้ำน้ำมันเลย
อ่าใส่น้ำมันลงไปหล่อกระทะนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะเอาลงไปรวนรวนให้แห้ง
อ่า อ้าวรวนก่อนนะ
ค่ะ
อ่า จะได้ไม่มีกลิ่น
ใช่เพราะพวกนี้มันจะมีเอกลักษณ์ประจำตัวของเขา
อ่าแน่นอน แน่นอนฮะ อืม อ้าว ลงไป อันนี้เป็นครัวแบบทำกินกันเองที่บ้านปกติอยู่แล้ว ใช่ไหม นี่ รสชาติจะเป็นยังไงพวกเรานี่ น้ำลายไหลอ่ะ ผมอดใจแทบไม่ไหว อ่ะ ผมช่วยรวนให้เดี๋ยวมันติด อืม อืม กลิ่นมาละกลิ่นมาละ อื้อหือ มีกลิ่นเว้ย เฮ้ย กลิ่นดีเว้ย ใช้ได้ ใช้ได้ อันนี้ อันนี้เป็นเนื้อพิเศษ พิเศษ เอ นะครับ เกรด เอ เลย อ่า มีสามเนื้อ สามเกรด อืม นี่น้ำปลา
ไม่ใช่ค่ะ
อะไร
เหล้า
อ๋อ ใส่เหล้าหน่อย อ๋อ ดับคาว
มันจะดับคาว
อ่าโอ้โห ข้างนอกเสียงตำอะไรนะ
ทำน้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้มปลาเงี้ยน
ทำน้ำจิ้มปลาเงี้ยน ปลากุแล อืม
ทำเตาเดียวมันไม่ทัน
ไม่ทันเลี้ยงลูกน้องหลายคนเนี่ย อ่า นี่พริกแกงตำเองด้วย ใส่อะไรบ้างฮะ
ก็ใส่ข่าตะไคร้ขมิ้นกระชาย
อ่า อ่า
อ่ากระเทียมพริก
เออ
แล้วก็พริกไทย
อืม
ถ้าผัดพวกของพิเศษพวกเนี้ยต้องให้ถึง
ต้องถึงนะ ไม่ถึงนี่มันจะไม่กิน
ไม่ถึงมันจะมีกลิ่น
เออ
แต่วันนี้รับรองได้ว่าสุดยอด
โอ้โหย อยากโดนไวๆจัง ดูครับ อื้อหือ
ผัดของพิเศษแบบนี้แต่ละอย่างจะไม่เหมือนกันนะคะจะใช้เครื่องปรุงไม่เหมือนกัน
เอาเหรอ อ๋อไม่เหมือนกันด้วย มันแล้วแต่ว่ามันจะถูกกับเนื้ออะไรใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืมกลิ่นมาอย่าเตะจมูกแทบหัก โอ้ยดั้งกูจะแตกแล้วเนี่ย โดนกลิ่นเข้าไป อื้อหือนี่มันเหมือนคั่วกลิ้งชัดๆนี่พริกพริกแกงกับ เนื้อแล้วก็น้ำมันแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวปรุงรสหน่อยใช่ไหมก็จบละ
ปรุงรสหน่อยก็จบละ
อ่านี่ดูดูสีดู ดูดิ กลิ่นนี่ อ๋อแสบแน่นอน
อย่าสูตรกลิ่นแรงเดี๋ยวรสชาติหมด
รับ รับรองว่าปากเจอ อืม
สูตรกลิ่นแรงไม่ได้
เหรอ
เดี๋ยวรสชาติหมด
<laughs> อันนี้ใส่ซีอิ๊วขาวหน่อย
ใส่น้ำตาลนิดนึงเพราะที่นี่ไม่ทานผงชูรส
อ่า อ่า ดีครับ ใส่น้ำตาลนิดนึง นิดเดียวจริงๆ แล้วก็
ของพวกนี้จะไม่เน้นหวานเพราะว่าถ้าเน้นหวานแล้วมันจะคาว
ใช่ ใช่
รอให้แห้งอีกนิดนึงก็ใช้ได้แล้ว
อืม อือหือ ต้องใส่ใบอะไรไหมยี่หลงยี่หร่าอ่า
ใส่ค่ะใส่
ยี่หร่ากับพริกไทย
อัน อันนี้นะคะ
อ่า อ๋อ นี่นี่ อุ้ยมีพริกลูกโดดอีกนะเนี่ย นี่พริกอะไรฮะ พริกกะเหรี่ยง
อ่าอันนี้จะเป็นพริกชี้ฟ้า
ชี้ฟ้า อันนี้ขี้หนู
อันนี้พริกขี้หนูขี้หนูบ้านเลยเนี่ยแล้วนี่พริกไทย
พริก เนี่ยดิ อ่า
อันนี้ใบมะกรูดแล้วก็เอ่อใบแป้น
ใบมะกรูด ไข่แป้นด้วย อ้าว ใส่เข้าไป ได้ที่แล้ว ได้ที่พอได้ที่แล้วก็ต้องใส่เข้าไป ป้าเขาให้ โอ้โห
โบราณเขาถือนะคะ ห้ามเคาะกระทะ แต่ที่นี่ไม่ถือ ถือว่า
เอาเหรอทำไม
ถ้าไม่เคาะกระทะมันไม่อร่อย
เออ
เขาบอกว่าถ้าเคาะกระทะแล้ว จะมีคนมาเยี่ยมบ้านไม่หยุด
อ๋อ ไม่เป็นสุข
<laughs> โอเค
ได้แล้ว
หนึ่งอย่าง
หนึ่งอย่างนะครับ เนื้อพิเศษของเราวันนี้ อันนี้ก็อย่างที่สองนี่รวนเสร็จแล้วพอดีเลย
เดี๋ยวแห้งน้ำกว่านี้อีกนิดนึง
นี่กินกับข้าวสวยร้อนๆนะ คิดดูเลย โอ้ย
เอาเลยค่ะชิมเลย
อ่ะชิมเลยนะ จัดก่อนเลย ขอเต็มคำหน่อย นี่ นี่เลย ได้เลยนะครับ คำแรกเนื้อพิเศษเกรด เอ ของเราจานที่หนึ่ง อืม อืมพริกแกงแบบสุดยอดมาก
เนื้อพิเศษต้องมีอะไรที่มันพิเศษพิเศษ
อืม อืม ขอข้าวเลยได้ไหม
ได้
<laughs> เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวรอ
ส่วนมากเฮียแกจะตักใส่จานแล้วก็ที่เหลือก้นกระทะคลุกข้าว
อ่าคลุกข้าว นั่นน่ะ อืมมัน
นั่นแหละสไตล์เฮียเลย
มันเลย สไตล์เดียวกันเลยเลย โอ้ย อ้าว ต่อไป เอาละครับ
อันนี้จะเป็นพริกกับกระเทียมกับไก่ป่า
ไก่ป่า อ่า
จะใช้พริกแห้งนะคะ ใช้พริกสดแล้วมันรสชาติไม่ค่อยถึง
เออ
ของพวกนี้ต้องใช้แบบเกลื่อน
นี่ นี่คืออะไร ตะไคร้กระเทียม แล้วก็พริกแห้ง
ๆใช่
สามอย่าง กระเทียมนี่สด กระเทียมสดสับ
กระเทียมสด
อืม
ตำ
ตำ
โขลกกับพริกแห้ง
อ้าว แม่เติมไปหน่อย โอ้โห เฮ้ย ไอ ไอ ไอคำนี้ผมยังอยู่ โอ้โห โอ้ย น้ำลายแตกในปากแล้ว โอ้โห นี่ปรุงนิดเดียวจริงๆนะ คือทุกอย่างเนี่ย รสชาติมันอยู่ที่พริกแกงหมดแล้ว
ใช่
เอออาจารย์ของผมเนี่ย อันเนี้ยผมใส่น้ำปลาอีกหน่อยแล้วผมคลุกข้าวนะ โอ้โห ผมแม่ง ผมไปสวรรค์เลยอะ <laughs> รสชาติแบบ โอ้โห ถึงครัวจริงๆ ถึงครัวแบบชาวบ้านอย่างเงี้ย บ้านๆอย่างเงี้ยที่แบบแต่แบบ โอ้โห อร่อย สุดยอด อ้าวนี่พี่หญิง
อันนี้ขอตวงหน่อยนะคะเพราะว่ามันไม่ได้ปรุง
อ่าครับ เออ พี่หญิงเขาก็ใส่แค่ไอ้ซอสภูเขาฝาเขียวแค่นั้นเอง
แล้วก็น้ำตาลไอ้น้ำตาลนิดนึง
นิดเดียว แค่นี้ น้ำปลาไม่ใส่
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง อืม
แล้วก็ใส่
น้ำปลาก็ใครจะปรุงก็ต้องไปตักใส่ต่างหากเอง
เอ่อ ใช่
แต่ว่าในกระทะเขาแค่นี้
แล้วก็ใส่
อะไรเนี่ย
น้ำมันหอยนิดนึง
มันหอยนิดนึง อืมอันนี้คือไม่มีขายนะครับ ที่นี่เป็นบ้านนะฮะไม่ได้ไม่ได้ร้านนะครับแต่ว่าเรามาใส่เขาแดก นะ เฮียป๊อกเขาเชิญมาแดกที่บ้านโอ้โหเฮ้ยคนผัดเองยังจะแย่เลย
ขึ้นจมูก
พี่หญิงเจอเข้าไปสวนลมสวน เอามีอะไรครับ
อ่า ใส่ใบยี่หร่าเลยค่ะ
ยี่ลา อันนี้ผมหยิบให้ ใบยี่ลา แค่นี้เป็นอันเรียบร้อย เนื้อแต่ละชนิดก็คนละอย่างทั้งนั้นเลยแต่อันนี้ทำง่ายนะ
อันนี้ง่ายค่ะ
ง่ายนะก็แค่
ง่าย เพราะว่า
มันไม่ต้องตำพริกแกงให้ให้แบบแหลกแหลกละเอียดอะ
ใช่
อันนี้แค่ตำให้มันพอหยาบๆหน่อยก็ใช้ได้ละ
ของป่าป่าต้องอยู่แบบเถื่อนๆ
เออโอ้ผมอดใจไม่ไหวอ่ะพี่หญิงครับ นี่เสร็จยังครับ
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้ผมขอคำหนึ่งครับ จับในกระทะเลยนะครับ คำที่สองครับ เอาละครับชิม ชิมแม่งอยู่ตรงกระทะนี่แหละเนี่ยสองเตาละ อืม อือหือ ข้าวกะเพรานรกเลย อือหือรสชาติ
โอเค เหลืออีกหนึ่งอย่าง
โอ้โหเฮ้ย น้ำตาแตกอ่ะ อืมมันมีกระดูกเยอะหน่อยเพราะเขาสับทั้งตัว
ใช่ค่ะ เพราะว่าของแบบนี้ถ้าว่าแล่เอาเฉพาะเนื้อมันไม่ถึงรสชาติ
ไม่เหนียวนะ
อ่า
ไม่เหนียวมาก
อันนี้เราจะหมักไอ้นี่ไว้แล้วไงคะ หมักเหล้าไว้ทีนึงแล้วแล้วค่อยมารวนกับเหล้าอีกทีนึงมันจะไม่ค่อยเหนียว
อืม อืม ไม่เหนียวมาก อืมกำลังตึงๆอ่ะ อือหือ โอ้ย
ใส่ถุงกลับบ้าน
โอ้ย อื้อหือข้าวสวยร้อนๆนะ เรียบร้อย อ้าวมาดูที่ตำอะไรกันเนี่ยเสียงตำกันคึกคึกคึก ไหนตำอะไร ตำอะไร
น้ำจิ้มปลาเงียนครับ
น้ำจิ้มปลาเงี้ยน
ครับผม
เนี่ย
นี่แหละ
นี่นะ
ครับ
ถั่ว
ครับ
ทำปลาเงี้ยนเอา เอาตามไป เอาถั่วตัดอืม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่ไหวแล้วปลาเกนแตกแดกแค่สองคำ ต้องขโมยแบบ ขอหวานหน่อย ตัดเผ็ดเลยโคตรเผ็ดเลย อื้อหือ น้ำเลยน้ำ
ยังเหลืออีกหนึ่งอย่างนะคะ
ครับน้ำเลย เปิดน้ำเลยเร็ว เร็วเลย
เห็นละ
กูจะพ่นไฟอยู่แล้วเฮียโอ้ย
ลืมบอกบอกไปว่าบ้านเนี้ยกินเผ็ด
โอ้โห พี่ครับไม่ค่อยกินเผ็ดครับ พี่กินโคตรเผ็ดครับพี่ โอ้โหผมสองคำเนี่ยดูเอา
ที่นี่กินเผ็ดมาก
สุดยอด
ถ้าไม่เผ็ดกินก็ไม่กิน
โอ้โหเฮ้ย สองคำอ่ะ ดูดิ หม้อน้ำกูถึงก็ระเบิดอ่ะ
อากาศเย็นดีนะแต่เหงื่อแตกอยู่คนเดียว
โอ้ย โอ้ย อ่ะต่อเนื้อพิเศษอันที่สาม เฮ้ย อันนี้เป็น เนื้อพิเศษอันนี้เหมือนรวนไว้แล้วเลย
อ๋ออันอันนี้ต้องเผาไฟ
เผาไฟ
ค่ะ
อ๋อเผาไฟไว้แล้ว โอ้แล่เนื้อแล้วก็เผาไฟไว้แล้ว พริกแกงนี่พริกแกงอันเดียวกันปะ
อ๋อคนละอย่างค่ะ
โอ้โห
อันนี้จะเผ็ดน้อยกว่า
พี่หญิงครับ ไก่ป่าพี่มันเถื่อนจริงๆครับพี่
ก็ไก่ไม่มีบัตรนะคะไม่ได้รับอ้นุญาตมันก็ต้องอยู่แบบเถื่อน
โอ โอ้โหชิบหายแล้ว ผมแม่ง เผ็ดร้อนมาก สุดๆเอ้ย
ๆมันเจอใบยี่หร่าด้วยไงคะใบยี่หร่ามันร้อน
โอ้ย
ถ้าใส่ใบกะเพรามันก็จะเผ็ดน้อยกว่านี้หน่อย
ใช่
แต่นี่พอเวลามันเจอใบยี่หร่าแล้วมันจะร้อน
ไหนตำตำน้ำจิ้มซีฟู้ดยัง จะตำแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวรอผมหน่อยนะ
อ๋อ นี่ผักหน่อย
โอ้โหไม่ต้องกลัวผมเผ็ดนะครับเพราะว่าอันเมื่อกี้ผมว่ามันสุดกว่านี้ เอ้ยแต่เอาเอาเอาแล้วแล้วแต่พี่เลย นี่ก็จะใส่กะปิไปด้วยใช่ไหม
ค่ะพริกแกงที่นี่จะตำไว้จะไม่ใส่กะปิ
อ๋อ
เพราะว่าพอใส่กะปิแล้วมันจะมีกลิ่นสาบอยู่
เออ
จะใส่แต่เกลืออย่างเดียว
นี่เอามามาใส่แยกมาใส่แยก
จะใส่แต่เกลืออย่างเดียว
เออ อาหารทางภาคพื้นนี้เขาจะไม่ค่อยเน้นกะทินะ
ไม่ค่ะ
นะก็
คนใต้จะไม่ค่อยทานกะทิ
ก็จะเล่นเป็น พริกแกงกับเนื้อสัตว์เลย
ใช่
แล้วก็ใบ
เน้นเป็นเอ่อใบผัก
เออ
ใบโหระพาใบยี่หร่าใบ
แสดงว่าที่บ้านเนี่ยทำกินเองกันบ่อยนะเพราะว่ามีเนี่ย ครัวเขาก็
ใช่
มีพริกพงพริกแห้งรออยู่แล้วเป็นโหลเลย
อันนี้พริกนี่นะคะพริกปลูกเอง
นะ ฮะปลูกเองด้วย
ค่ะเม็ดมันก็เลยจะไม่ค่อยแดงมันไม่เหมือนพริกที่ว่าเขาปลูกขาย
เออ เออ เออเออ
แต่อันนี้รับรองได้ว่าเผ็ดโคตร
ก็โอ้ ไออันเมื่อกี้ป่ะครับ
พริกเนี่ยค่ะ
นั่นไงกูว่าแล้ว
พริกพวกนี้มันจะเผ็ดเผ็ดมากเผ็ดมากกว่าพริกที่เขาขายตามตลาด
อืม โอ้โห
ขออนุญาตเติมน้ำให้มันเข้าเนื้อหน่อย
เอา เอาเลยพี่ เอาเลยเอาเลย
ต้องเติมน้ำ
นวดมาหน่อยนวดมาหน่อย
เคี่ยวให้มันเข้าเนื้อนิดนึงเพราะอันนี้มันย่างมา
อ่า นวดมาหน่อย
พักทิ้งไว้ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวรอให้มันโมโหก่อน
อืม รอให้มันโมโห
ให้มันเดือด
ให้มันเดือดแม่มุกเยอะนะเนี่ย ทั้งเฮียทั้ง พี่หญิงเลยเนี่ย
ให้มันโมโหก่อน
พอกันน่ะ
มันจะได้อร่อย
อืมนี่ผมเพิ่งหายเผ็ดจากไก่ป่าเมื่อกี้นี้นะ ไก่เถื่อนของพี่อ่ะโอ้โห น้ำหูน้ำตาไหลอ่ะ อ้าว มันเริ่มโมโหแล้วครับ เดือด
มันโมโหแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปหน่อย
อ้าวซีอิ๊วขาว อืมแปลกนะพี่หญิงปรุงอะไรไปเนี่ยไม่ใส่น้ำปลาใช้เกลือแทน
มันของพวกนี้มันจะคาว
ใช่ไหม
ถ้าใช้น้ำปลามันจะยิ่งคาว
อืม
เราจะใช้น้ำปลาเป็นบางอย่าง
เออนี่น้ำตาลหน่อยเดียวแค่นี้เอง เพราะว่า ทุกอย่างมันอยู่ในพริกแกงอยู่แล้ว
ใช่ อันนี้ไม่ต้องใส่ผักอะไร
เหรอ ล้วนๆเลยอย่างเงี้ยนะโอ้ตายแล้ว
ธรรมดาก็จะต้องคั่วแห้ง
อือหือ ต้องแห้งกว่านี้ใช่ไหม
ค่ะ
อ้าว
ใส่ใบมะกรูดหน่อยก็ได้
โอ้โห ซอยแบบ มืออาชีพอ่ะ โอ้โห อืม นี่ปกติทำกินเองที่บ้านนี่ก็คือทำ <coughs> ทำแบบนี้เลยนะ
ค่ะ
รสชาติแบบนี้เลย
แบบนี้เลย
ไม่มีกั๊กฝีมือนะใส่เต็มเหนียว
มา
โอ้วันนี้ผมโชคดีจังเลยอ่ะ
โอเค
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วค่ะ
อ้าว ขออีกสักคำ
อันนี้จะไม่ค่อยเผ็ด
เนื้อพิเศษอันนี้ เกรดเกรดเอ อีกแล้วลองดู โอ้โหจากสองคำเมื่อกี้นะครับที่ดูดูนะฮะจากที่ผมไม่มีเหงื่อเลยตอนนี้ผมแทบจะอาบน้ำอ่ะนี่ฮะปะเกนแตกระเบิดกลางหัวผมแล้ว นะครับและนี่ก็เป็นคำที่สามผมผมผมแดกแค่นี้จริงๆนะสองคำอ่ะ มันไปหนักที่ไอตัวไก่เถื่อนนั่นแหละสุดยอด ผมยังไม่หายเลยนะเนี่ย แต่เดี๋ยวเอาอันที่สามก่อนอ่ะ อืม โอ้ยอันนี้ไม่กลิ่น
อันนั้นอันนี้จะมีกลิ่นเพราะว่าเขา
อืม อันนี้มีกลิ่นออกมาชัดเจนเลยว่า
ใช่
อืมแต่ว่า
เพราะอันเนี้ยดับดับกลิ่นยังไงก็จะไม่หมด
อืม
เนื้อพิเศษอันเนี้ยนะคะแต่ว่ากลิ่นมันจะน้อยลง
ใช่ใช่ อืม น้อยลงเยอะนี่น้อยลงเยอะแล้วนะ
ใช่ ค่ะ
แต่ก็ยังมีนะ
เพราะว่าอัน
แต่เผ็ดน้อยเผ็ดน้อยกว่า
อันนี้จะเผ็ดน้อย
น้อยกว่าสองจานเมื่อกี้ก็อร่อยไปอีกแบบสามแบบเนี่ยไม่เหมือนกันสักแบบอะ รสชาติต่างกันตลอดเลยเอาเดี๋ยวไปดูทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแดกกับปลาเงี้ยนดีกว่าฮะอย่างที่สี่ของวันนี้
จะปรุงหม่อม
ปรุงอะไรเฮีย
น้ำจิ้มปลาเงี้ยง
น้ำจิ้มปลาเงี้ยน นี่เขาก็จะตำถั่วตัดนะครับ
อืม
เอาไว้แล้วก็จะตำพริกกระเทียมไว้เลย แล้วก็กำลังจะปรุง
น่าจะหม้อใบเล็ก
เอาเอา
อยู่ใต้ลูกนั้น
ล้างแล้ว
อ่าไม่เป็นไรบ้านๆอย่างนี้แหละมันดี อ้าวถั่วตัด
เกลือป่น
พริกกระเทียม เอาอะไรนะ
เกลือป่น
เดี๋ยวหมดแล้ว
ใส่เกลือป่นด้วย
ใส่ครับใส่หน่อย
โอ้โห
ไม่ต้องใส่น้ำปลาใส่เกลือ
นี่ เฮียป๊อกเฮียป๊อกเขาสูตรแบบไม่ต้องใส่น้ำปลาด้วย
อันนี้เสร็จแล้ว
ไม่ไม่ใส่ใส่เกลือ
ใส่เกลือแทน
ของพวกนี้มันคาว
อืม
ก็เหมือนที่บอ
อืม
เอา
กว่า
เนี่ยปลาเงี้ยนเนี่ย
อันนี้ก้างหม่อมเดี๋ยวจะหมัก หมักแล้วทอด
ฮะกินได้อีก
ได้
ได้กินได้ทั้งตัว
โอ้โห แล่แล่เนื้อเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วเอาเกลือทาป่ะไม่
เอาไม่เอา
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ได้ทา <laughs> เพราะเดี๋ยวเรากินกับตัวน้ำจิ้มปลาเงี้ยนนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่น้ำจิ้มพิเศษอีกอย่างหนึ่งเวลากินกับปลาเงี้ยนพวกนี้เนี่ยซาซิมิเงี้ยนเนี่ย ต้องทำน้ำจิ้มแบบนี้นะครับถึงจะเข้ากันอ่า อ้าว เดี๋ยวใส่อะไรก่อน
มะนาวครับ
มะนาวน้ำมะนาวนะ อืม นี่เมื่อกี้เห็นลูกน้องตำแขนป้อมเลย แขน <laughs> ตำจากถั่วตัดอะจนละเอียดขนาดเนี้ย นี่บอกเลยนะครับว่าไม่ได้มีขายนะครับบ้านเฮียเขาไม่ได้เปิดขายนะครับอันนี้เราแดกกันที่บ้านเขาเลยนะครับมาอาศัยเขาแดกอ่ะนี่เฮียเขาก็ทำใส่ในหม้อหุงข้าวเลยอ่ะเออมันต้องอย่างนี้เลยมันดีอ่ะผมชอบ เนี่ยใส่เกลือหน่อย
เอาน้ำร้อนมาหน่อย
อ่า
ฮะ
เอาน้ำร้อนมาหน่อย
เอาละ ใส่มะนาวเพิ่ม เกลือมะนาวถั่วตัด แล้วก็
เดี๋ยวเอาน้ำร้อนใส่หน่อยครับ
เอาเอาแก้วไป
พริกกระเทียมแค่นั้นแล้วก็น้ำร้อนอีกหน่อยฮะเสร็จแล้วเหรอ
ครับ ครับเสร็จแล้ว
ฮะแค่นี้นะ
เดี๋ยวเอาน้ำร้อนใส่หน่อยไม่ให้มันไม่ให้มันแห้งเกิน
เฮ้ย อะไรจะขนาดนี้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
ครับ
อือหือ นัวขนาดนี้เนี่ยโอ้ยอดใจไม่ไหวแล้ว โอ้ยตายตายตายมาบ้านเฮียป๊อกวันหลังผมผ่านมาผมต้องแวะแล้วล่ะ ฮะเฮียให้มาไหมแดก
ยินดีเลยครับ
แดกไม่เยอะหรอกครับ
ยินดีเลยเลี้ยงง่ายด้วยมีน้ำพริกก็เลี้ยงได้แล้วหม่อมอ่ะ
<laughs> เออใช่ <laughs> เออวันเช้าซัดไปสามอ่ะเออ อืม น้ำร้อนน้ำร้อน อืม แค่นี้ก็ได้แล้ว น้ำพริก เขาเรียกอะไร
เอ่อนะ
ซีฟู้ดเงี่ยน ใช่ป่ะ
ได้ได้หม่อม
ได้ไหม
ได้ครับ
ตั้งชื่อให้ใหม่ เป็นเอ่อ <laughs> ซีฟู้ด
ช้อน
เงี่ยน เออ อย่าหาผมทะลึ่งอีกช่างแม่ง ผมไม่สนแล้ว <laughs> โอ้โห แต่มัน นัวมากเลยนะเฮีย
ได้เดี๋ยว
กินอย่างนี้จริงเหรอ
จริงครับ
สุดยอด เท่าที่ผมเคยกินมาเนี่ย มันจะเป็นข้าวยำน้ำจิ้มซีฟู้ดปกตินี่แหละ แล้วก็มาตำถั่วใส่แค่นั้นเอง
อื
แต่ไม่ได้ทำแบบเฮียเนี่ย
ม มันมันคนละสูตรกันครับ
คนละสูตรคนละสูตร อันนั้นก็คือจะใส่น้ำปลามะนาวปกติ แต่นี่เขาแบบนัวมาก อ้าว เฮียชิมแล้ว ปรุงรสแล้วฮะ เป็นไง เพิ่มอะไรมะ
เปรี้ยว
เปรี้ยว เพิ่มเปรี้ยวหน่อย อ่า เอาละ นี่ อืม ผมเห็นแล้วผมอยาก
อ่ะใส่น้ำ
ผมขอเอาไปทำกินบ้างได้ไหมฮะ อย่างเงี้ย
ได้ครับ
นะ ใครอยากไปทำกินก็ได้นะครับ เฮียเขาไม่หวงสูตรนะครับ
ไม่เคยห่วงครับ
เพราะว่าไม่ได้ทำมาหาแดกด้านนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
เฮียเขารวยอยู่แล้ว
สมพรปากครับหม่อม
ฮะ
สมพรปากเลยครับ
รวยเลยเนี่ย เอา เอาโซ่มาใส่เนี่ย เนี่ย ดูสิ ใน ในคอเนี่ย
ได้
<laughs> วันนี้มา
อ่ะอ่ะเอาปลามาดิเอาปลามาชิ้นนึง
เอาปลา โอ้โห เอา เอาปลามาลองเลยเหรอ
เอาปลาเดี๋ยวให้หม่อมลองเลย
โอ้ย ตายตายจะดีเหรอครับ มาฮะ มา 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 เฮีย ผมบอกเลยนะ นี่ สามคำเองนะ เนี่ย คอเสื้อผมแม่งลงมาถึงหน้าอกแล้วอะ เหงื่อ
ช้อนช้อนช้อน
สุดยอดอะ ฝีมือพี่หญิงอะ
เนี่ย
นี่ปลาเงี้ยน เขาทำไมเขาเรียกปลาเงี้ยนเฮีย
ไม่ทราบเลยครับ
เขาเรียกมานานแล้วนะ ผมไม่ได้ทะลึ่งหรือว่าลามกนะครับ แถวทางภาคใต้เนี่ย เขาเรียกปลากูแลเนี่ยเป็นปลาเงี้ยน
ใช่
เรียกจริงๆ อ้าว เอาละเฮีย เอา เอา ผมเอาอันนี้ก่อน
ได้เลยตามสบายเลยหม่อมยังไงก็ได้
นี่ ผมขออย่างนี้เลย สองชิ้น
ได้ครับ
เอาละ อ่า ต้องอย่างนี้ฮะ นี่เขาแดกกันแบบนี้ครับ โอ้โห อือหือ เดี๋ยวหยด อ้าว ปลาเงี้ยนกับสูตรน้ำพริกโคตรเงี้ยนนะครับ ของเฮียป๊อก <laughs> ดูดิผมจะเงี้ยนตามเฮียเปล่า <laughs> แดก อืม
เป็นไง
เพิ่มเผ็ดอีกหน่อยใช่ไหม
ได้
จะอร่อยกว่านี้เยอะเฮ้ยแต่อย่าเลย
ได้ครับ
มันมีเผ็ดเยอะอยู่แล้ว พอ
<laughs>
เดี๋ยวมันจะตายแล้วก่อน
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาลูกโดดไว้ให้
ฮะ
เอาลูกโดดไว้ถ้าใครจะ
อืม
อยากเผ็ดมากก็เดี๋ยวเอาลูกโดด
อืมได้ได้แต่นี่รสมันแบบ
ได้
ออกเปรี้ยวออกมันออกหวาน
มันหวานหวานหวานกระถั่ว
เออ หวานกับถั่วมันจากถั่วนั่นแหละ
ใช่ครับ
แล้วก็ออกเปรี้ยว เค็มไม่มีเค็มนิดเดียวมันแค่ตัด
ใช่
ตัดตัดเปรี้ยวหน่อยนึงแล้วก็โอ้โห นัวมาก อยากกินเลยอ่ะ
ได้ครับ
ไปเถอะเดี๋ยวเราไปลุยข้างในดีกว่า
ได้ครับได้ครับ
ไปลุยเฮ้ย
มา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนพี จะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรนะเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู๊ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาด กับหม่อมถนัดแดก